เรามาดูผลงานที่เสร็จแบบเต็มรูปแบบใน อี พี ที่สองสำหรับหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ ซึ่ง detail นี้อย่างที่ซอเกริ่นไปในข้างต้นนะคะว่าทุกรายละเอียดทุก detail มีความแน่นมีเรื่องราวที่ลูกค้าต้องการใส่รายละเอียดไปนะคะ ดูจากตรงเขี้ยวด้านล่างก่อนนะคะ ลูกค้าอยากให้คงความแหลม ความเฉียบความคมนะคะ ส่วนบริเวณตรงสันนะคะ อยากให้มี detail สุโขทัยนะคะ เรามาดูตรงนี้กันค่ะ ลูกค้าอยากให้จับเส้นเดินขอบนะคะสองเส้นนะคะ ให้มี detail ที่แตกต่างกันนะคะ ส่วนตรงสันนะคะจะไล่เกลียวเถาวัลย์นะคะ เพิ่มขึ้นไป และตรงกลางจะเห็นว่าจะมีหน้าเสือที่ผ่านการเลเซอร์ ซึ่งตรงนี้ลูกค้าอาจจะดูได้ใน อี พี ที่หนึ่งแล้วนะคะ ว่าการเดินเส้นปะต่างๆนะคะ ของเกลียวต่างๆ ที่จะเลื้อยขึ้นไปเนี่ย มันจะต้องใช้ระยะเวลาในการทำค่อนข้างนานนะคะ แล้วก็การเลื้อยก็ต้องมีความคดเคี้ยวให้ดูสวยงาม เป็นไปตามเรื่องราวที่ช่างได้มองเอาไว้นะคะส่วนตรงฐานที่จะรองรับนะคะ ความสวยงามของตัวขาของเสือเนี่ยนะคะ ก็คือจะต้องให้หน้ากว้างอยู่ที่ประมาณสัก ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดสี่ มิลนะคะ และจุดที่ไฮไลท์ก็คือตรงห่วงและหูที่มีการทำมั่งบ่าเอาไว้ แล้วก็รอบปลอกคอก็จะเป็นแบบดอกพิกุลพร้อมกับกระดิ่งทองกระดิ่งใจ และที่ไฮไลท์มากก็คือจะเป็นฝาที่เปิดปิดได้แล้วฝังด้วยดินแท้นะคะ แบบเทคนิคสอดค่ะ แล้วก็จะทำการแกะลายที่บนฝาให้ดูแบบสวยงามและเข้ารับกับลวดลายของตัวชิ้นนี้นะคะ นอกจากนี้ยังทำการกว้านนะคะ เพื่อที่จะทำรูใส่ตะกรุดลงไปได้อีก step หนึ่งค่ะ ความลึกก็ต้องได้สัดส่วนที่พอเหมาะพอเจาะพอดีด้วยนะคะ ก็จะมีการทำตัวหนวดกุ้งนะคะ ล็อกอีกชั้นหนึ่งค่ะ โอ้โห แค่พูด detail แล้วก็บอกเลยว่าทุกจุดในขั้นตอนของการทำนี่ซอใส่รายละเอียดลงไปแบบทุกจุดจริงๆนะคะ ก็เลยจะออกมาได้สวยงามแบบนี้เลยค่ะ ลูกค้าเห็นผลงานสวยๆแบบนี้แล้วก็ปลื้มแล้วก็ประทับใจมากๆเลยว่าช่างนี่คือฝีมือมากสำหรับงานชิ้นนี้ซอก็ยอมใจช่างของซอจริงๆค่ะใครที่มีอยากจะส่งทำกับซอนะคะ ปักหมุดหาเราได้ที่ปทุมธานีคลองหลวงหน้าตลาดสดไอยราหลังตลาดไทยนะคะ